พี่น้องมากินข้าวกับป่น ป่นปลากระป๋องจ้ะกับผักขมลวกเนาะป่นปลากระป๋องกับผักขมผักขมเก็บอยู่บ้านนาวัดนะจ๊ะ ที่ขุนหาญนะจ๊ะตากแห้งแล้วเอามานี่ปุ่นนะ ลงคลิปให้ดูแล้วนะผักขมตากแห้ง นี่ลวกแล้วได้ซ้ำนี่ แม่น้อยเก็บมือนั่นบ่หลาย อยากไปเก็บหลังบ้านปีนหัวลงบ่ได้เจ็บขาเนาะก็สิได้มาซ้ำนี่นี่ให้ไล่เฮา ป่นปลา กระป๋อง บ่ไรยะห่างกิโลด แห่งเบิ่งข่าวแห่งเครียด ป่นปลากระป๋องยั่วๆอืม อืมครับ โอ้มันแซ่บเลยพี่น้องมันหอม ขนาดเขาตาก ตากแห้งมากยัง ยังหอม ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่น้อยเก็บผัก บ้านหน้าวัดขุนหาญนะ อืม ไม่อยากเก็บไม่ใช่งานอ่อน กินข้าวแซ่บมาสองสามมื้อพี่น้อง หลังจากปากมันตาย กินยาหลายเนาะ ปลากระป๋องป๋องหนึ่ง กินแล้วคือฮอดขุนหาญเด้ ถ้าคอยอยู่ขุนหาญนะ ตอนนี้จะว่าเขาจะอยู่ไส พุ่นเขาจะไปอยู่ตามศูนย์อพยพ ไปซอยเฮ็ด คุณประโยชน์ ไปให้ไปซอยเฮ็ดกับเขาว หม่องก็ต้องการคนซอย เสียดายตอนที่ไม่นั่นอยู่ บ่ได้เสียดายที่ว่าจะได้เฮ็ด เพื่อประชาชนนะบ่อยากเฮ็ดเนี่ยแต่ว่าพูดถึง คันได้อยู่เนาะ จะเฮ็ดตัวเป็นประโยชน์ที่สุดนั่นล่ะ ตอบแทนแผ่นดินแม่ แผ่นดินพ่อ ฟังเพลงชาติไทยยามไหนฟังเพลง เกี่ยวกับผืนแผ่นดินยามไหนพี่น้องเอ้ยน้ำตาไหล เมืองข่าวทหารยามใด รักน้ำตามันไหลออกมาเอง เอาจริงๆไม่น่าไม่ยังบ่อยากให้กลับเข้าไปอยู่ในบ้านเจ้าของเด้อพวกที่อยู่ใกล้ชายแดนแห้งๆ เขายังไว้ใจมันบ่ได้ พาไปอยู่น้ำลูกน้ำหลานไกลๆบ้านก็ไปรถผู้เฒ่าๆนี่แหละ หนึ่ง เข้าใจว่าฮัก ขึ้นฮอดบ้านเจ้าของ แต่ ต้องได้คิดในมุมที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเฮ็ดงานสะดวกนำแน่ แล้วก็ นึกว่าอยากกลับไปหลายบ้าน สาม เฮาเดาใจเขมรบ่ได้ ฮู้เข้าใจอยู่ว่าห่วงทรัพย์สินบ่มีอยากให้เกิด เป็นแม่น้อยแม่น้อยก็ห่วงเรือนคือกัน แต่พ่อใหญ่ที่เราเสียสละบ้านให้เขากู้ระเบิดน่ะ หัวใจเราก็จั่งซี้ เราใช้เวลายี่สิบปีสร้างบ้าน ก็สิได้ซ้ำนี่ เมืองเขมรหนาหมาอยู่ มันยิงลูกปืนเข้ามาเทื่อเดียวเท่านั้น แต่ก็โชคดี รู้สึกว่า เบิ่งข่าว จะเอ่อมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือสิสร้างบ้านให้ใหม่แล้วก็ ที่แน่ๆได้ยินว่า ในหลวงของเฮาเนาะรอสิบ รับเป็นเอ่อรับรับเป็นอุปถัมภ์นั่นไหมมันเอิ้นบ่ถูก เพราะว่ามันต้องกู้นะบ่กู้มันสิเปิดระเบิดก็สิวุ่นวายคนอื่นอีกมันบ่ล่ะในหมู่บ้าน เราก็เว้าทั้งแบบ ที่สุดของหัวใจเลยเนาะบ่ถูกไผบ่ฮู้ดอก บ้านน่ะถึงมันสิเก่า มันสิร้างมันสิพัง แต่บ้าน คือหยัง <coughs> ความหมายคำว่าบ้านในนิยามความหมายของคำว่าบ้านน่ะ ในสมองและมโนสำนึกของคนมันต่างกันเลย บ้านนี่หามาได้ยาก แม่นสิเป็นบ้าน เป็นตูบไม้ไผ่ตูบอิหยังก็สร้างมันคือการหามาด้วยความมารยาอุตสาหะ ไม้แผ่นแต่ละแต่ละแต่ละแผ่น ตะปูแต่ละดอกปูนแต่ละก้อน ส่วนสิได้มา ทุกชิ้นทุกอย่างมันเป็นซีรีส์ในหัน มันมีทั้งความสุข ความเศร้าความเมื่อย เฮ็ดได้ส่ำใด ก็เป็นความภูมิใจเพราะมันเป็นของของเฮา มันเป็นบ้านของเฮา เว้าถึงบ้านแล้ว ก็เว้าถึงพ่อแม่ลูกเมียผู้ที่ ได้เสียสละ เพื่อ พวกเฮาลูกหลานเหลนหล่อนไปภาคหน้า แลกพื้นดินเฮากลับคืนมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงงานซ้ำบ่หนำเลือดที่อาบลงไปในแผ่นดินน่ะ เพื่อพิทักษ์ เมื่อสิอยู่ตรงไหนลูกสิอยู่ตรงไหนพ่อแม่ล่ะ อันนี้เว้าในฐานะ หัวอกเคยเป็นเมียทหารมาก่อนเนาะ ยามเขาออกไปสนามนี่มันบ่แม่นเรื่องม่วนเลยพี่น้อง น้องเสียยี่สิบมื้อ ยี่สิบวันได้พักสิบวันจังซี่เนาะ นับเด้ นับมือนับเวลาเด้มาจากมือเขาจังสิได้มา ถ้าถึงมือแล้วเขาบ่ได้มาต้องฟังอีกว่า เกิดหยังขึ้น อันนี้โชคดีสมัยตะกี้ ผัวเก่า ออกสนามก็ออกบ้านเจ้าของออกบ้านแม่น้อย แม่น้อยก็ไปอยู่บ้านในตลาดเดี๋ยวพ่อกันซุมือออกมาซื้อกับเขา เดี๋ยวคิดถึงหัวอกคนอื่นอันนี้บริษัท อันนี้เรื่อง เรื่องอดีตพักไว้ก่อนเพราะบ้านนี้บอกถึงทหารเนาะ หมายถึงว่าหัวอกเขาเคยสัมผัสน่ะนะ เฮาน่ะอยู่ในตลาด เขามาซื้อเขาเขาก็เห็นเขา เขาคือทางขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพราะฐานมันอยู่ในเมือง คือจะเข้าไปได้มากบ่ได้ช่วงเหตุการณ์นั่นสิเอ๋อ ลองคิดเบิ่ง ความรู้สึกของเขาอ่ะสิซ้ำไหน สิเจ็บ สิท้อไหน แล้วยิ่งพวก พ่อแม่เฒ่าแล้ว <coughs> นะลูกน้อยๆนั่นสิ เราไปหลบอยู่ในป่าออกไปอยู่ในป่า มันลำบากมันลำบากมันรันทดหัวใจเขาเด้ เลยมาสู่ ไปสู่กับความรู้สึกเจ้าของในป่า มันสิเวิ้งว่างซ้ำใด อันที่ว่านี่เคยไป เคยไปเพราะว่า ผัวเก่าน่ะเคยไปออกออกออกสนาม บ้านแม่น้อย ตอนอยู่ในเมืองก็มีตอนที่ว่าอยู่เขตชายแดนเลยก็มีอยู่ในป่าแม่น้อยก็เคยไปค่ะ ถ้าไปบรรทับอ่าถ้าไปทำสะพงตะกี้ก็รบกับทหารคือกันทั้งเขตต่อเขตคุณหารกับคู่ขันน่ะ แม่น้อยก็ไปมาแล้วแถวปือใหญ่แถวโน่นสมบูรณ์ พวกเขาอยู่ในในน่ะกินยากลำบากก็ซุ่มอยู่ข้างนอกอยู่ซุ่มอยู่ข้างนอกยังรถแดงเขาในหมู่บ้านซื้อยังกินก็ได้ ซุ่มอยู่ในในนี่ ยาก อาหารเขาจ่ายเป็น สองมือลังมองน่ะสองมือต่อเทื่อนึง นี่ก็ถือว่าสะดวกสุดสองมือต่อเทื่อนึงน่ะ สมัยตะกี้บ่มีแนวสนับสนุนจังซี่ แต่ว่ามีแนวสนับสนุนจังซี่ก็บ่อยากให้มีดอกเนาะเหตุการณ์น่ะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้เฮารู้เห็นว่า ความสามัคคีในชาติมันยิ่งใหญ่เสมอมันเหนือคำว่าใดๆหัวใจคนไทยเห็นบ่ รถแล่นผ่านเนี่ยเขายืนเคารพ เขาเห็นรถทหารเขาโบกมีอีหยังเขาก็หยิบให้กิน พี่น้องเบิ่งข่าวพี่น้องรู้สึกจังไดแต่แม่น้อยเบิ่งข่าวมันเว้าบ่บอกมันเว้าบ่ออกมันบอกความรู้สึกบ่ได้ความภูมิใจละหนึ่งความเสียใจละหนึ่งมันบอกบ่ถึงเนาะอารมณ์มันมันคัดค้านกันแบบฮู้แต่ว่าคันเปิดเห็นแล้วน้ำตาไหลโลดอืมมันมันมันเว้าบ่ถึกเนาะจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกเหล่าทัพแล้วก็ทุกคนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนนะเป็นกำลังใจให้สู้ๆสู้ๆค่ะถึงเฮาสิกินข้าวอิ่มนอนหลับจังซี่เฮาก็อดบ่ได้ดอกที่เฮาสิไปนั่งเบิ่งข่าวเฮาก็คิดนำอยู่แต่เฮาช่วยเหลือบ่ได้เฮาก็ได้ส่งกำลังใจให้